สวัสดีครับ วันนี้ผมจะให้ดูทีมที่แบบผมไม่รู้ว่าเขาคิดได้ยังไงนะครับ เป็นอะไรที่โคตรมหัศจรรย์นะครับ ซึ่งผมเล่นทีม speed ใช่ไหมครับ และแบบมันมีคนนึงครับ คือทีมแท้งผมบอกเลยนะครับ เอาไม่อยู่นะ เพราะว่าการที่เรามีแท้งเนี่ย จะทำให้ตัวละครของเรานะครับเขาเรียกว่าไงอะ <laughs> เขาเรียกว่าโดน damage สมมุติว่าเราเล่นทีมแท้งเนี่ยก็ต้องมีตัว damage ใช่ไหมครับ อยู่แถวหลัง ซึ่งตัว damage ที่อยู่แถวหลังนะครับ ก็จะโดนทีมผม burst ตาย แต่ว่าคนนี้เข้ามากับแผนที่แบบมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ เราจะมาดูเกมที่ชนะก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เกมที่ชนะเพราะเขายังไม่ได้เปลี่ยน comp นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ คือถ้าคุณเห็นทีมเขาโอ้โหโคตรมหัศจรรย์นะครับ นี่นะผมไม่รู้เขาคิดได้ยังไงนะครับ ดูตัวละครเขาครับคุณเห็นไหมครับเขาเอาตัว damage ไปอยู่ตรงตัว support หมดเลยนะครับ ก็ไม่หมดหรอกสองตัวนะครับ แล้วก็เอาตัวแท้งแล้วก็ตัวที่ยื้อมาทั้งนั้นเลยนะคุณดูทั้งป้าทั้งนี่นู่นนี่นั่นนะครับ คือเขาแบบเอาตัวแค่กะจะยืนให้มันรอดๆแบบวันๆนะครับ เนี่ย คือต่อให้ผมแบบระเบิดถังขี้ไปปุ๊บแต่มันก็ไม่ตายไงเพราะเป็นอมตะ แล้วพอมันไม่ตายใช่ไหมซุยฟงของผมก็จะ ultimate ไม่ได้ พอซุยฟงผม ultimate ไม่ได้ ผมก็แพ้ครับดูครับทีมเขายังหนา เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ ซึ่งโอ้โหดูดิ ขนาดตัวเสือเขาแบบเขาก็ไม่ใช้เป็นตัว damage เพิ่มเลยนะครับ เขาใช้เป็นแค่ป้าเลยนะ เอามาแบบทำให้อึดไปกว่าเดิมนะครับ คือไม่แบบไม่มีตัว damage เลย มีแค่อุนคิวราตัวเดียวนะครับ ที่พอจะสามารถสร้าง damage ในทีมเขาได้ ที่เหลือคือแบบตัวยื้อตัวแทงทั้งนั้นอะแล้วดูดิ โอ้โหทีม speed คือจบเขาไม่ได้แล้วถ้าโดนเขาสวนนี้ก็แบบสภาพนะครับ ไม่มีทรงเลยนะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าทีมเนี้ยถ้าเจอทีมแท้งด้วยกันนี่ผมบอกเลยว่าไม่มีภาพนะครับ แต่ว่ามันเป็นทีม speed ไงภาพมันยังพอมีอยู่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าผมทำทีมแท้งดีๆนะ ซึ่งผมกำลังเตรียมทำอยู่นะครับ เป็น Secret Surprise นะ ประมาณ 3 เดือนนะครับ เจอแน่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ก็บึ้ม ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ให้ดูโคตรมหัศจรรย์ทีมเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้นะครับ ถ้าคุณมีตัวแบบมันนะ ผมให้ดูตัวไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะเขาไม่ได้โชว์นะ เพราะทีมนั้นเขาใช้เพื่อมากระทืบผมคนเดียวนะครับ เป็นไง ผมควรดีใจไหม สุดยอดมหัศจรรย์จริงๆนะครับ โอเคแค่นั้นแหละ